ร้านบ้าบิ่นไฮโซ อยู่ที่ ข้าวแกงบ้านสวนนะครับ สาขา 3 นะครับ ไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ นี่กำลังทำบ้าบิ่นนะครับ อันนี้รสอะไรครับเนี่ย
อันนี้รสธรรมดาค่ะ
เอาธรรมดานะครับ
ไม่เอา
ร้านบ้าบิ่นไฮโซ อยู่ในข้าวแกงบ้านสวนสาขา 3 นะครับ บ้าบิ่นไฮโซครับ อยู่ใน ศูนย์ข้าวแกงบ้านสวนสาขา 3 นะครับ แวะมาชิมกันนะครับ